สวัสดีครับวันนี้นะครับ Happy'N มาทำงานอีกวันหนึ่งนะครับนี่ตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่นะครับทำออเดอร์อยู่นะครับลูกค้าสั่งเพียบเลยวันนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมต้องไปเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้มีลูกค้านั่งข้างนอกนะครับจะต้องเอาจานอาหารจานข้าวเนี่ยไปเสิร์ฟให้ลูกค้าข้างนอกนะครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายการทำงานให้ดูอีกหนึ่งวันนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้พ่อครัวใส่ ชุดสีน้ำเงินเลยนะครับผ้าโพกหัววันนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้แขกลูกค้าสั่งโจ๊กนะครับ2ถ้วยนะครับ กินโจ๊กก่อน2แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยอาหารหลักนะครับก็จะมีเป็ดย่างนะครับแล้วก็อะไรอีกพะแนงนะฮะ
ผัดไทยผัดไทย
เอาผัดไทยเหรอ
ซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วเอาผัดซีอิ๊ว
31 mit Ente zum Mitnehmen.
ตอนนี้กำลังทำโจ๊กนะครับ
10 Euro bitte.
เออล้นเลย
โอ้ยปลาไม่หมดแน่เลย
ข้าวแต่ข้าวน้อยนะ
จาน สองนี่ไม่หมดแน่ นี่นะครับเรากำลังทำโจ๊กอยู่นะครับ กินแค่ อาหารว่างก็คงจะอิ่มแล้วแหละครับไม่ต้องกินจานสองแล้วแหละ
จานสองกลับบ้าน ซูมิเนม
เยอะมากนะครับนี่
ซูมิเนียม ซูมิเนียมแปลว่าอะไรป่ะสนามหญ้า
นั่งสนามหญ้าสองคนวันนี้
โอ้โห
ในเมืองจะบ้าตายคนเยอะมาก
คนเยอะกว่าร้านอาหารอีก คนนั่งอยู่สนามหญ้า
ก็นั่งสนามหญ้ามันไม่ต้องใช้อะไรเนาะนี่มันกินในร้านก็กินไม่ได้
ใช่สบาย
ติดกันก็ กลับมาเหมือนเดิม เอาร้านแบบไทยเดิมเยอะ
แล้วเปลี่ยนใหม่แล้วมั้ย
เรื่องน้อย
จัมโบ้
จัมโบ้เลยเหรอ
อย่าขาด
ต้อง
อีนี่เหรอ
บ้าป่า ตีสองนะ
เทียมพริกไทยเนี่ย
ถูกต้อง จำได้ทุกเบอร์เลยเหรอ
ถ่ายลงสักหน่อยก่อนเดี๋ยววันนี้จะไม่ได้ถ่ายลง
ปลาก็บ้างไว้เตรียมทอดอย่างดีกลายเป็นแกง
ต้มยำเป็นต้มยำ ต้มยำทั้งตัวแล้วมั้งเหมือนแป๊ะซ่าไปเลย
ใช่
ทำเหมือนต้มขิงแป๊ะซ่าไปน่ะ
แต่เขากินต้มยำใช่ไหม
แต่ทำต้มยำมันน่ะ แต่ว่าปลา
ต้มยำเขา
ป่าสามารถทำได้อยู่ เบิร์ดเอาไปแล้วพี่เอาไปแล้วเอาไปให้ละ ของพัตตี้ อันนี้แกงแดงนะครับวันนี้ ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะครับวันนี้ยุ่งมาก แต่ว่าก็จะ พยายามถ่ายลงนิดหน่อยนะครับวันนี้ยุ่งเหลือเกิน แขกนั่งทั้งข้างนอกข้างในเลยนะครับ อันนี้พ่อครัวกำลังทำลาบเป็ดนะครับ
ใครมาไหม แล้วก็คุณดานน็อกไอ
ตอนนี้นะครับณเวลานี้ประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับฝนตกหนักมาก ก็เลย งดรับแขกไปก่อนนะครับก็มีสั่งออเดอร์เข้ามาบ้างนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีคนไปส่งนะครับเราก็เลยต้องปิดเครื่องรับออเดอร์นะครับนี่ก็รอแขก walk in ขาจร รอแขกขาจรมาอย่างเดียวนะครับเข้ามาซื้อที่ร้านแต่คิดว่า ตอนนี้ก็คงจะไม่มีใครนะครับนอกจากรอฝนตกฝนหยุดตกก่อนนะครับน่าเสียดายครับกำลังยุ่งกันเลยเมื่อกี้ฝนดันมาตกเยอะมากนะครับตกหนักมากนะครับ น่าเสียดายวันนี้ นี่ครับ ถ่ายให้ดูนะครับตกหนักมากนะครับดูข้างนอก โอ้โห ตกกระจายเลยครับ นี่ฮะ จบข่าวแล้วครับวันนี้ ไม่มีคนเดินแล้วนะนี่ วันนี้ก็คงต้อง ไปอย่างนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากดูครับดู พายุเข้านะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำกัน เยอะแยะมากมายนะครับก็รอลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับ
จานมาจานมาจานมาเดี๋ยวน้ำมันหน่อย
เดี๋ยวเชฟกระทะทองแดงเรา
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายนิดเดียวน้ำมันนิดเดียว
กาวให้
แล้วป่าจะเปิดไฟทำไม
อ้าวลืม
เพื่ออะไร เดี๋ยวเชฟกระทะทองแดงเราจะเหินฟ้าให้ดูนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงน้ำมันขอน้ำมันนิดนะ
ไก่ลอยฟ้า ใส่น้ำมันเพื่อ นะครับ
โอเคเนี่ย
จานสิ
ฮะ
ถ้วยเหรอถ้วย
ช่วยหน่อยเพราะว่าจานมัน
คราวนี้เชฟเราจะเหินให้ดูนะครับ นั่นไงครับได้กินเลย เป็นไงนี่ หายไปครึ่งนึงนะ นี่
กะไว้แล้วว่ามันต้องโดนขอบจาน
หายไปครึ่งหนึ่งดู หายไปครึ่งหนึ่ง เชฟกระทะทองแดงเรา
หายไปครึ่งนึง
หายไปครึ่งหนึ่งเลยจ้ะไข่จาน ไข่จานไข่เหินจานไข่อะไรไข่ลอยฟ้าไข่ลอยฟ้าหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
วันนี้เหินวันนี้เหิน จริงๆมันจะตรงมันลงเยอะนะ
เมนู
แค่นั้นก็อิ่มแล้ว
สุกี้เป็ดกับต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ อันนี้
ไปเอาเป็ดมากินด้วยเบิร์ตไปเอาเป็ดย่างมากินด้วย
จ้าไม่เป็นไรตอนนึงเหลือทำอันนี้กัน
ต้มข่าไก่
จ้า นะ
พี่ยังจะอัดอีกไหมจ้างยังเอาอยู่
ไม่จะไปอัดทางนู้น ตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าออเดอร์มานะครับคือลูกค้าเข้ามาสั่งในร้านเปียกหมดเลยนะครับน่าสงสารเขา เข้ามาสั่ง extra ต้มข่าไก่แล้วก็สุกี้แห้งนะครับสุกี้แห้งอะไร สุกี้แห้งเป็ดนะครับนี่ ตอนนี้เชฟกำลังทำ ต้มข่านะดู
ต้มข่าครับ
ต้มข่าไก่เรา
สองรอบแล้วนะเราไข่เจียวหายครึ่ง
นี่ครับ เราก็จะใส่ผักลงไปนิดหน่อยเพราะว่าฝรั่งเขา ชาวต่างชาติเขาจะชอบผักด้วยนะครับเราก็เลยใส่ไปหน่อยให้มันมีสีสันนะครับจะไม่ได้แบบ เพียวๆเหมือนบ้านเรานะครับก็ใส่ไปนิดหน่อยนะครับดูจานนี้นะครับเนี่ยกระทะเนี้ย450เอ้ย5ออยนะครับ5ยูโรนะครับนี่250 บาทดู กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเนี่ย เยอะมากนะครับร้านเรา ครับแล้วก็รอให้มันเดือดนะครับ แล้วก็ตักใส่กล่อง แล้วก็อีกทีนึงเชฟกำลังตั้งกระทะนะครับจะทำสุกี้แห้งนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องสุกี้แห้งกันอยู่นะครับนี่ ครัวจะรกหน่อยนะครับตอนนี้เพราะว่ามันใกล้เวลาปิดครัวแล้วนะครับเราก็เริ่มทยอยเก็บทยอยล้างกันแล้วนะครับ นี่ก็ทำเครื่องสุกี้นะครับ
อ่า เอาไปผัดหรือว่าโปะ สุกี้
โปะโปะโปะ
โปะดีกว่า
โปะเนาะ
โปะ
โปะนี่ก่อน
โปะจะโปะ
แล้วไข่เจียวอ่ะไข่เจียวโปะหรือว่า
ไข่เจียวโปะจริงๆไม่ขอใส่ดีกว่า
เรามาดูเชฟทำสุกี้แห้งกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ ใส่ไข่ลงไปเนาะ
ครับใส่ไข่นะครับ
กลัวจะเลอะหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะ3 ทุ่มแล้วนะครับผ่านศึกมาทั้งวันนะครับตอนนี้ก็จะเละๆหน่อย ขอโทษด้วยละกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ผัดผักให้แห้งนะครับใส่ผัก รวมเข้าไปนะครับมันก็จะมีผักอะไรอะกะหล่ำนะครับแล้วก็
กะหล่ำ ต้นหอม
ต้นหอม
ขึ้นช่ายและซาลารี่
ใบขึ้นช่ายซาลารี่นะครับอันนี้ก็ลงปาปริก้าไปด้วยนี่มีนิดหน่อยนะครับแล้วก็อะไร
ให้ เล่นสีแครอท
แครอทนะครับเราจะเล่นสีหน่อยนะครับ
สีสัน
เดี๋ยวก็ปรุงไปนิดหน่อยนะครับพอ
ครับ น้ำจิ้ม
โอ้ ซอส
เนี่ย นี่ฮะเราจะ
ที่สุกี้ไปนะครับ
จิ้มจิ้มหน่อย
จะโชว์อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็เลยกันถ่ายดูอีก
นะครับ ดูสีสันนะครับ น่ากินเลยอร่อยนะครับขายดีด้วยนะเมนูนี้ แฟนคลับเขียนมาถามว่าเมนูอะไรขายดีที่สุดในร้านป่ะ
อ๋อมันขายทุกอย่างแล้วผัดไทยทั้งอะไรทุกอย่างนะครับขายได้มันไล่ๆกันอะ
ก็หลายอย่างอะเนาะ ขายได้ทุกอย่างนะครับ
ขายดีครับ
ทั้งผัดไทย
ถ้าเรื่องก็แกงก็แกงแดง
สุกี้เราก็ขายดี
จะ
ถ้าเรื่องเส้นก็ผัดไทย
สมัน ก็ขายดีอะไรก็ขายดีครับ
แกงเราก็ขายดีนะ
ขายดีทุกอย่างนะที่เนี่ยไม่ที่ไหนขายไม่ได้
จริง
ได้หมด
ครับเป็ด
เป็ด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 
ขายได้หมด
โปะหน้านึกว่าโปะข้างบนกล่อง
ร้านเราขายได้หมดทุกอย่าง
นี่ครับแล้วก็ เป็ดใส่ลงไป
มันจะหอม
โอเคครับ
กิน3 วันก็ไม่หมดนะครับนี่ใส่ไปให้นะ
เดี๋ยวไปทำลาบก่อนมีลาบ
เอามีลาบเหรอ อ๋อ
เอา
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ตกคลิปเลย
ยังไงไม่มัน46
ลาบเป็ดนะลาบเป็ดเหรอ
นี่ครับ ดูคนทำงานนะครับกินข้าวกับไข่เจียว
ลาบเป็ดจะ
เนี่ย
ไม่บอกเลยไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ
กินข้าวกับไข่เจียวนะครับนี่
ไข่เจียวป่าตะเกียบถ้าเห็นฟ้า
ไข่เจียวเหิน
โจ๊กป่า
โจ๊กแล้ว
ตอนนี้มีเมนูมานะครับเป็นลาบเป็ดกับโจ๊กนะครับ ข้างนอกนี่ฟ้าร้องเลยนะ
อืม
ยังโชคดีที่ยังมีแขกเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะเสียดายแขกกำลังเยอะเลยนะ ก็มาจบตอนที่ว่าฝนตกนี่แหละ ตอนนี้เชฟก็ทำโจ๊กเนาะ
โจ๊กครับ
นี่
โจ๊กขายดีมากนะครับ
โจ๊กก็ขายดีนะเพื่อนๆมีเฉพาะร้านเรานะครับแต่เหลวหลังจากนี้ก็คงหลายร้านก็คงจะทำตามด้วยแหละ
ฝรั่งไม่เคยกินเลยกินหมด
ป่ะ
ครับ
ไก่ถังเล็กตรงนั้นเอามาเลย
พอแล้ว
อันนี้เชฟก็จะรวนเป็ดก่อนนะครับนี่
Thai Streetfood
ตรงนี้นะครับดูโจ๊ก ก็มีไข่ดาวด้วยนะครับโจ๊กเรา เมนูยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งนะขายดีมากเหมือนกันตอน นี้
Ja, das stand hier noch
เชฟกำลังรวนอยู่นะ
die Karte kommt gleich vorbei.
ครับใส่ ข่านิดหน่อยไอ้
จะรวนเป็ดนะ กับข่า ใส่ข่าลงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรวนเป็ดนะ
Ja, dann das ist
นี่ครับ รวนไปนะ อันนี้จะเป็นลาบเป็ดของฝรั่งนะไม่ใช่ลาบเป็ดอุดรบ้านเรานะ
ครับ ครับ ครับลองต้องได้กว่านี้ครับ
เรา จะดัดแปลงนิดหน่อยเพราะว่า ถ้าเราทำรสจัดมากเกินไปเหมือนลาบเป็ดอุดรเรา ลูกค้าจะกินไม่ได้นะครับแต่รสชาติก็ใกล้เคียงนะครับเราจะลดเรื่องพริกลงไปแค่นั้นนะ นี่ก็เสร็จแล้วนะนี่
แล้วก็โจ๊กเดี๋ยวนะ
แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็มาใส่เครื่องยำนี่นะครับ
นั่นแหละไก่ตับ
อันนี้โจ๊กครับ
อันนี้โจ๊กของเรานะครับนี่เดี๋ยวเราจะทำเอาน้ำซุปกับไข่ดาวลงไปนะ นี่ก็ยำเป็นลาบเป็ดนะครับก็จะออกแนว สลัดนะ ก็ใส่ผักยำลงไปนะแล้วก็มีข้าวคั่วด้วยนะ ปรุงรสนะครับ
จางกว่าไทยแค่นั้น ก็ปรุงไทยกันแล้วนะ ไทยจางกว่า
คล้ายๆกันแต่ว่าจะไม่ รสชาติจัดจ้านแบบเผ็ดเหมือนของคนไทยนะครับ อันนี้จะเบาเราจะเบารสเผ็ดลงไป เพราะว่าบางทีแขกบางคนก็ กินไม่ได้นะครับดูครับลาบเป็ดเรา เต็มกล่องเลย10 ยูโร 50แล้วเนี่ย แล้วอันนี้ดูหน้าตาโจ๊กนะครับดู
มีอะไรมา
โทรมาตามอาหารแต่บอกเขาไปแล้วว่ามันไม่มี
นี่ลาบเป็ดนะ เราจะใส่ขิงไปด้วยนะลาบเป็ดเรา ครัววันนี้ตอนนี้จะเละๆนะครับเพราะว่ามันใกล้เวลาเก็บครัวแล้วเราจะเริ่ม เก็บครัวกันแล้วนะนี่ แขกอาหารของแขกก็ยังคาอยู่นี่อยู่เลยนะเพราะว่าฝนข้างนอกตก คนมารับเอาไปไม่ได้นะครับนี่
อยู่ตรงเมื่อกี้ว่างไว้ตรงนั้นได้ยัง
นี่ก็
เรื่องอยู่แล้ว
ฝนข้างนอกหยุดตกยังเนาะ
ไปดูเซเลอร์มูนเมื่อคืน
เห็นไหมครับนี่ แขกสั่งอาหารไปนะครับยังไม่มีคนมาเอานะครับยังไม่มีรับคนมาเอานะครับ เพราะว่าฝนมันตกข้างนอกนะครับ บริษัทมารับก็ยังไม่มาเลยนะครับนี่ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังรีบเก็บโต๊ะกันนะครับเพราะว่าฝนหยุดตกพอดีนะ ก็ รีบเก็บแล้วก็เข้าร้านกันเพราะก่อนที่ฝนจะตกอีก นี่ครับ เมื่อกี้ฟ้าแลบด้วยกลัวฟ้าผ่าลงมามากเลยต้องรีบนะ ก็นั่นแหละรีบเข้ามาเลยกลัวฟ้าผ่า ตอนนี้กำลังเริ่มเก็บร้านกันแล้วนะครับเราจะเก็บร้านกันแล้วนะตอนนี้เริ่มทยอยทยอยแล้วเพราะว่า
ไม่ได้
ไม่เหรอ นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มทยอยกันเก็บแล้วนะครับ วันนี้คลิปจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้อง ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับทำงานไปด้วยแล้วก็ วุ่นวายนิดหน่อยนะครับวันนี้
มีผัดไทยเต้าหู้
นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเก็บครัวกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> พอเราเก็บแล้วมันก็จะมีแบบลูกค้าที่ หลงเข้ามาแบบนี้ครับ ตลอดเราก็ต้องรื้อ หานะครับ ออกมาทำต่อนะครับ นี่ ลูกค้าสั่งอะไรมาเอ่ยนี่ครับ บะหมี่ผัดนะครับปอเปี๊ยะเต้าหู้ทอดแล้วก็มัสมั่น พริกแกงนะครับ แล้วก็ผัดไทย เห็นไหมครับ เราก็ต้อง ทำใหม่อีกนะครับ หาของ เอาอะไรปะ
เดี๋ยว ต่อ
อันนี้แขกสั่งอะไรมานะ ตอนนี้เรากำลังจะทำมันนะผัดไทยนะครับผัดไทยเต้าหู้
ไทย ครับผัดไทยแล้วก็บะหมี่ครับบะหมี่เต้าหู้
แล้วก็บะหมี่
คนชอบกินเจครับ
เพิ่งทยอยกันเก็บครัวเรียบร้อยแล้วนะก็จะมีอย่างนี้แหละครับ แขกจะมาสั่งตอน
ครับส้มหล่น
ใกล้ๆที่ปิดร้านเลยครับ นาทีสุดท้าย นี่ตอนนี้เชฟใส่เส้นลงไปเส้นผัดไทยครับ
เป็นผัดไทยครับ
กระทะนั้นก็เป็นเส้นบะหมี่นะครับนี่แค่นั้นแหละ นี่ ดูลีลาการทำของเชฟก่อนนะครับ วันนี้ไม่ค่อยได้เห็นเชฟส่ายตูดเลยนะ เชฟกระทะทองแดงเรา โอเคครับส่ายตูดส่งท้าย ก่อนนอนจะได้ฝันดีนะครับ <laughs> ดีดช่วงสุดท้ายนะครับ เพราะว่าสาวๆสั่ง เชฟเลยดีดนิดหน่อย สาวๆสั่งผัดไทยแล้วก็สั่งผัดบะหมี่นะครับ นี่ ก็ใส่เครื่องปรุงไปนะครับนี่ เราใส่ผักลงไป เรียบร้อย เชฟเรานี่ยิ่งดึกยิ่งคึกนะครับเห็นไหมครับสองควงสองมือได้เลยนะครับกระทะโอ้โหครับ สามารถนะครับนี่ จ้างร้อยทำจ้างวันละร้อยทำวันละแสนนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้แหละครับ สู้ตายนะวันละ100 บาทนะครับวันละ100 บาท ทำวันละแสนบาทนะครับนี่ เรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่เสร็จแล้วครับ ยังเหินนะครับยังมีอารมณ์เหินนะครับ บางทีต้องเหินให้แขกเห็นนะครับ จะได้ดูอร่อยยิ่งขึ้น ถ้าไม่รีบนะ ถ้ามีเวลาตอนนี้คือเรามีเวลาเราทำได้นะ นั่นไง <laughs>
เกือบไม่ได้กิน
เกือบไม่ได้กิน
วันนี้เสียสองช็อตแล้วนะอะไร
อะไรนะ
เสียสองช็อตแล้วไข่เจียวอะ
ไปติดซื้อข้างหน้า
โอเคเรียบร้อย
วันนี้ดีดเสียไปสองรับดีด
แต่ว่าอาจจะ
นี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราแพ็คใส่กล่องให้สวยงามนะครับ
กินให้อีกเยอะก็ได้
เมนูสุดท้ายของเรานะครับ นี่ ผัดบะหมี่นะครับบะหมี่ อันนี้ผัดบะหมี่ขี้เมานะครับ อะไรอีกข้างหลังบ้านนะ ปอย่าลืมใส่เม็ดมะม่วงด้วย
ยาก
เมื่อกี้ลืมหยิบให้ไปไหนเราไม่รู้ อยู่นี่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  เดี๋ยวให้ใส่โรยหน้าก็ได้
ยาก
ง่ายดี ผัดขี้เมา เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มีออเดอร์มาอีกนะครับ นาทีสุดท้ายอีกแล้วนะครับบะหมี่เป็ด
เจ็ด เวลา
คือเก็บของแล้วตอนนี้ก็ หาแล้วหาอีกหาใหม่นะครับ ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาสั่งอยู่นะครับนี่ แต่ว่าครัวคืออะไรเราเก็บหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครัว เอ้าฉันปิดไฟทำไมวะ
ช่วงนั้นนะต้องรอคนกลับบ้านหมด
นี่ นาทีสุดท้ายนะครับ บะหมี่เป็ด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  เชฟใส่พริกไทยลงไป เรียบร้อยครับรวดเร็วรวดเร็ว เราจะใช้เวลาผัดแต่ละกระทะจะไม่ถึงนาทีนะครับ
บอกเพื่อนๆมาดูได้นะมาชิมได้
ใครแวะผ่านมาเที่ยวทางเยอรมันนี้ แวะมาทักทายกันได้นะครับ
บอกว่าเดี๋ยวเชฟจะเลี้ยงให้หมดเลย
ถ้าบอกว่าเป็นแฟนคลับเชฟกระทะทองแดงนี่คือเชฟเรานี่จะเลี้ยงหมดเลยนะครับ แวะมาเที่ยวได้นะครับ เชฟเลี้ยงไม่อั้นนะครับ เชฟกระทะทองแดงเรา สายเปย์ครับคนนี้สายเปย์
ไม่ต้องกลัว เลี้ยงหมด มาทั้งรถรางก็รับหมดอ่ะ เลี้ยงหมด
Bitte schön.